การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. การมีงานทำ มีอาชีพ และ 4. การเป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 โรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวชนันรัตน์ ธนัทภูริสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสศิธร ธนูปกรณ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ขอนำเสนอ นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ต้นกล้าคุณธรรม น้อมนำพระบรมราโชบาย สู่วิถีสุจริตอย่างยั่งยืน ด้วยรูปแบบ ARRS Model
โดยโรงเรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้ง 4 ด้านมาสู่การปฏิบัติ โดยได้บูรณาการลงในหลักสูตรและกิจกรรม โครงการต่างๆของโรงเรียน นำไปสู่การสร้างต้นกล้าคุณธรรม สร้างคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และมีทักษะในศตวรรษที่ 21
โดยนำหลักการแนวคิดทฤษฎีของนักวิชาการมาเป็นกรอบในการออกแบบพัฒนาอย่างเป็นระบบและถูกต้องตามหลักวิชาการ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้ผู้เรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทั้ง 4 ด้าน สู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน 2. เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริต และป้องกันการสร้างเครือข่ายการทุจริตทุกรูปแบบ 3. เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ของงาน ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ผู้เรียนมีพื้นฐานที่มั่นคง มีคุณธรรม ผู้เรียนมีงานทำ มีอาชีพ ผู้เรียนเป็นพลเมืองดี ผลสัมฤทธิ์ของงาน ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของโรงเรียนสุจริต ปัจจัยความสำเร็จ โรงเรียนได้จัดทำแผนกลยุทธ์เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของการพัฒนาการศึกษา 2. การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 3. การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรต้านทุจริต 4. การจัดทำระบบนิเทศกำกับติดตาม 5. ผู้บริหารสถานศึกษาตระหนักและเห็นความสำคัญในการพัฒนาคุณธรรม เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมในรูปแบบต่างๆ 6. มีการนิเทศติดตามจากผู้บริหารสถานศึกษาและฝ่ายวิชาการของโรงเรียน 7. มีการนิเทศติดตามจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 8. มีเครือข่ายระหว่างโรงเรียนและชุมชน การเผยแพร่นวัตกรรมและการได้รับการยอมรับ โรงเรียนได้เผยแพร่ผลงานผ่านช่องทางต่างๆ การได้รับการยอมรับ ผู้บังคับบัญชาให้ความไว้วางใจเป็นคณะทำงานที่สำคัญในการเยี่ยมชมศึกษาดูงานการจัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการสถานศึกษาจากคณะสมาชิกวุฒิสภาและกรรมาธิการการศึกษา
ผลงานและรางวัลที่ได้รับ ด้านผู้เรียน นักเรียนได้รับรางวัลเด็กดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร ได้รับรางวัล ผู้ส่งเสริมและขับเคลื่อนสถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวไปสู่การปฏิบัติ ระดับดีเยี่ยม คุณครู ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม และได้รับรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ด้านสถานศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2565 ปีที่ 5 ติดต่อกัน
การขยายผลต่อยอดสู่ความยั่งยืน แนวทางการพัฒนาผลงานในระดับที่สูงขึ้น โดยโรงเรียนได้จัดทำ 5 สเต็ป เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาต่อยอดผลงาน สู่การพัฒนาในระดับสากล ทั้งนี้ โรงเรียนยังคงสืบสานต่อยอด ในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทั้ง 4 ด้านมาสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน และยังคงปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต มุ่งเน้นในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญของชาติสืบไป